สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสารดีๆเกี่ยวกับโลก crypto รวมถึง GameFi แล้วก็โปรเจกต์ nft ต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนครับ อันนี้เราก็ยังอยู่ในโปรเจกต์ของตัว Loot ครับ โอเค โดยโปรเจกต์ตัวนี้ก็ชื่อว่า เอ็ม สาม ตา Loot นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แต่ว่าโดยเนื้อหาของเกมก็ยังไม่มีอะไรออกมามาก แต่ว่าสามารถไปลองเล่นได้ครับ ที่ผมลองดูก็จะเป็นเกี่ยวกับ VR แล้วก็เกี่ยวกับการดึง loot มาใช้ในตัวเกมนะครับ เท่าเท่าที่มองดูครับตัวเกมก็จะคล้ายๆเหมือนจะเป็น Diablo อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยเรากดมาเล่นตรงนี้ที่เว็บไซต์ของเขาได้ครับ โดยอันนี้ครับที่ผมลองเล่นให้ดูแต่แรกแล้วก็คือมันเป็นเกี่ยวกับการใช้มันแล้วให้ลอง test แบบ alpha test มากกว่านะครับ ลองดูนะครับ โดยในกล่องพวกนี้มันก็จะมีไอเทมต่างๆ มันจะสุ่มออกมานะครับ กดสามสองครั้งสามครั้งมันก็จะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ รอดูนะครับว่าได้อะไร จะเห็นได้เลยนะครับว่าไอเทมพวกนี้มันจะเป็นอิงมาจากตัว loot ทั้งหมดเลยนะครับ ก็โดยการอิงมาพวกนี้โดยพวกนี้ก็สามารถโยนเล่นได้ แล้วก็จะมีเสียงมันจะอาจจะดังหน่อยนะครับ ก็คือของพวกนี้มันจะดึงมาจากตัว loot ทั้งหมด คือแบบว่าเหมือนดึงกระเป๋าเจ้า loot มาใช่ไหมว่าไอเทมนี้มีมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วเอาไปสวมใส่ในเกมอะไรประมาณนี้เพราะว่าตัว loot มันจะเป็นไอเทมที่เกี่ยวกับเอ่อการแบบประจนภัย adventure มากกว่านะ ก็เป็นแนวแนวนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองลองโยนเล่นดูก็ได้ครับเนี่ย ก็อาจจะเสียงดังๆหน่อยครับเนี่ย ประมาณนี้ก็คือเดี๋ยวผมลองออกใหม่ให้ดูอีกรอบนึงก็ได้ครับ ก็คือว่ามันจะออกกี่รอบมันก็จะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับ มันจะเปลี่ยนสุ่มไปเรื่อยครับ ก็คือขึ้นอยู่กับกล่องหรือไอเทมหรือกระเป๋า loot ที่มันจะออกสุ่มมาประมาณนี้ครับ ก็มาลองโยนเล่นดูได้ ตอนนี้มันยังไม่มีตัว white paper ให้อ่านหรือว่าอะไรให้อ่านเลยนะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับ โอเคลองมาดูได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เห็นไหมก็เสื้อเกราะก็เปลี่ยนไปเห็นไหมครับพวกอันนี้ก็กลายเป็นกระบองเห็นไหมครับจากเมื่อกี้กลายเป็นค้อนใช่ไหมเนี่ยไอเทมก็จะเปลี่ยนไปหมวกก็เปลี่ยนไปเห็นไหมครับ มีเลือดติดมีอะไรพวกนี้มันจะเป็นไอเทมที่อิงเหมือนในช่วงยุคสงครามครับโอเค ต่อไปเราไปดูตัวเว็บไซต์ของตัว เอ็ม สาม Space นะครับ ก็โดยตัวนี้นะครับจะสามารถมากดเข้าได้ตรงที่ตัว Twitter นะครับ ผมเท่าที่มองดูนะตัวเกมก็จะคล้ายๆแบบเกมอาจจะเหมือนเหมือนโมเดลเกมเนี้ย Diablo เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นก็ลองน่าจะรู้จักนะครับ เพราะว่าเกมมันก็ค่อนข้างเป็นโบราณแล้ว แต่ก็สนุกนะครับ ก็เป็นโมเดลเกมที่ผมบอกว่าเสื้อผ้าหรือว่าไอเทมพวกเนี้ยมันจะคล้ายยุคเกมนี้มากเลยนะครับ ก็โมเดลที่เขาเล่นเขาบอกว่าจะทำเป็นเกม VR นะ แต่ยังไงก็ต้องลองดูว่าสุดท้ายโปรเจกต์มันจะไปได้ถึงไหนนะครับ โอเค เรามาดูตัวโปรเจกต์ของเขาครับกดตรงนี้มาที่เว็บไซต์นะครับ ก็จะมีสกอร์ของเรานะครับ แล้วก็สามารถกดเล่นได้นะครับมันจะสามารถเหมือนเหมือนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เนี่ย เวลานี้เท่าปัจจุบันเลยเห็นไหมครับ ก็คือว่าเราสามารถกดเล่นได้เลยว่าจะเข้าสู่เว็บไซต์ไหนเอ้ยเว็บไซต์ไหนได้นะครับ เมื่อกี้ผมไปดูแล้วคลิป hyperloot มันไม่มีเสียงใช่ไหมอันนี้เรามาลองฟังเพลง hyperloot ของที่นี่ตรงนี้เลยครับแล้วกันนะครับ นี่ เนี่ยมันสามารถกดเข้าลิงก์แล้วก็เข้าเว็บเว็บไซต์ของเขาได้นะครับนี่ กดเปิดเพลงฟังนี้ได้เลย เห็นไหมครับ โอเคครับ ก็โดยโปรเจกต์ตัวเนี้ยมันสามารถมาลองเล่นดูก่อนได้ เพราะว่ามันยังไม่มี white paper หรืออะไรพวกเนี้ย เหมือนแต่ว่าเราสามารถกดมาลองเล่นดูได้ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยครับเนี่ย มันก็ได้สกอร์ได้อะไรพวกเนี้ย ผมก็ยังเพิ่งเข้ามาลองเล่นแล้วก็รีวิวให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ก็ดูว่ามีกิจกรรมมาแล้วทำอะไรได้บ้างเนี่ย เว็บสาม AirDrop อะไรพวกเนี้ยก็น่าจะทำได้หมดครับเนี่ย เนี่ยเราได้สกอร์ไม่รู้กดอย่างเดียวครับ ก็โดยแต่ละลิงก์มันก็สามารถเข้าที่เว็บเว็บเว็บไซต์หน้าคอมของเขาได้นะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็น VR ในอนาคตคือแบบว่าเรากดปุ๊บเราก็จะเด้งเข้าตัวเว็บไซต์โดยผ่านแว่น VR ตัวเนี้ยแล้วก็เข้าที่เว็บไซต์ต่างๆได้เลยเห็นไหมครับเนี่ย ประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยแต่ละเว็บไซต์ก็ต่างกันหมดเลยครับ คือมันจะลิงก์เข้าไปสู่เว็บไซต์ต่างๆ ตามหน้าคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับเนี่ย เราก็ดูสกอร์ของเราตรงนี้ครับเนี่ยว่าได้อะไรอะไรประมาณนี้ โอเคครับ ก็โดยตัวโปรเจกต์ก็เป็นประมาณนี้ ลองมาดูมาลองเล่นดูได้ครับเนี่ย มันก็มีหลายอย่างครับที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้ www เนี่ยจะเป็นของตัวที่ดึงมาด้วยกันนะครับเห็นไหมนี่เป็นเว็บไซต์ที่เราเล่นกันเมื่อกี้นะครับ นี่ก็สามารถเข้ามาลองเล่นได้เลย เพราะตอนตอนนี้โปรเจกต์มันยังไม่มีอะไรขึ้นมาครับเราก็มาลองเล่นดูเห็นไหมนี่จะเป็นไอเทมที่เราเปิดมาเมื่อกี้เลยเห็นไหมชุดก็คนละชุดกันแต่ว่าไอเทมมันคล้ายๆกันก็จริงเห็นไหมครับเนี่ย เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็ขยายหน้าจอได้หมดเลยนะครับเนี่ย ย้ายไปย้ายมาดูเว็บไซต์ได้หมดก็เท่าที่มองดูก็จะเป็นตัว VR อะไรประมาณนี้ครับในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นจริงประมาณนี้ก็เขาก็เป็นโครงสร้างอยู่แต่ว่าโดยตัวจริงของโปรเจกต์เขาก็ยังไม่มีเว็บไซต์หรือว่า เปิด white paper อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยน่าจะเป็นแนวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ที่ทวิตเตอร์ก็ได้นะครับว่าตัวเกมมันจะเป็นประมาณไหนไม่รู้ใช่แบบนี้ไหมก็ ถ้าออกมาแบบนี้จริงมันก็ค่อนข้างสวยแล้วก็น่าเล่นดีเหมือนกันครับโอเคครับ ก็โดยโปรเจกต์ตัวนี้ เอ็ม สาม m ตา Loot ก็ ลองติดตามได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Top Story เช่นเคยนะครับ หรือใครยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ cc0 ก็สามารถดูลิงก์ท้ายคลิปหรือว่าตัวบนการ์ดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ลองศึกษาเป็นข้อมูลดีๆสำหรับ สาย nft มันเป็นเทรนด์ใหม่ จริงๆว่ามีมานานแล้วแต่ว่าค่อนข้างดีครับ เป็นวัฒนธรรมใหม่ยังไงก็ลองลองศึกษาดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ